สวัสดีจ้าทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะพ้อกับยายโดนัทอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวยายสิมาอัน เอาอัน อีหยังก็ถั่วงอกจ้ะ นี่ยายปลูกถั่วงอกใส่อันนี้แล้วจ้ะนะ ใส่ถุงดำไปอุ้ยยาวแล้วพี่น้องเอ้ย ตีมือยาวเลย เบิ่ง <laughs> ที่จริงแล้วยายต้องเอาออกแต่เมื่อวานนะจ๊ะ แต่ว่า บ่ได้เอาออกเมื่อวาน ยาวเลยพี่น้องเป็นต้นเลย นี่จ้ะ ยายใส่กล่องพลาสติกจังซี่นะจ๊ะปลูก แล้วก็สิ เอาออกแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง กรรไกรตัดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ตัดหากมันทำบ่เอาหากมันนะจ๊ะ ตัดออกจังซี่เลยเห็นบ่เนาะ งามครับ อืมจ้ะ เหลือหากมันก็เอาถิ่มแล้วจ้ะ สิได้แบบนี้จ้ะ ผัดอัน ผัดอีหยังก็ หอยทอดเออ เฮ็ดหอยทอดเนาะ แซ่บ ตักเอาเลยจ้ะ แผ่นที่ยายร่องนี่คือกระดาษเด้อจ้ะกระดาษเช็ดชู่กระดาษเช็ดมือเฮานี่แหม นี่จ้ะ ให้เวลาใส่กระดาษเช็ดชู่ห้อง แต่ว่า ไอเนี่ยกล่องพลาสติกนี่เฮาก็เจาะเนาะจ้ะเนี่ย เห็นบ่จ้ะเนี่ยเนี่ยสิเห็นเนี่ย ถ้าเดี๋ยวนะก็เจาะให้มันเป็นหูเป็นหูเนาะจ้ะ เวลาเฮาหดน้ำมันมันสิได้ ออกได้ง่ายๆเนาะจ้ะ น้ำมันสิได้บ่ขัง ถั่วงอกสิได้บ่เน่า ได้ปลูกสองอันจ้ะ แค่สองอันนี้ก็กินบ่หมดดอกจ้ะคนเดียว โอ้อย่างสูง <laughs> อย่างสูงเลยครับท่าน แต่ก็งามจ้ะพี่น้อง ใส่ผ้าขนหนูหน่อยจังซี่เนาะจ้ะ ปิดข้างหน้า ปิดข้างหน้าเพิ่นไว้ จะได้บ่อน ถือแสงเนาะจ้ะ บ่ให้ถือแสงได้จ้ะยายถึงเงิน ยายเรานัดถึงเอาถุงดำน่ะมา ใส่ไว้เนาะจ้ะ เพราะว่าอยู่บ้านยายนี่มันแสงแสงหลาย แสงสว่างเลยจ้ะ ตัดเอาเลยจ้าบ่ต้องไปเสียดาย มันยาวแห้ง เมื่อวานน่ะบ่มีเวลา เอาออกเนาะจ้ะ ก็เลยได้ยาวอีกมือหนึ่งมือนี้ นี่เลิกงานมามือนี้ก็เลยว่าโอ้ ต้องเอาออกแล้วล่ะยาวโพด ถ้าผู้ใดเสียดายก็บ่ต้องตัดก็ได้เดี๋ยวจะเด็ดขาเอา ก็สิได้แบบ ได้หลายกว่าเก่าเนาะจ้ะก็เพราะว่าเพิ่นยาวเนาะจ้ะขาเพิ่นยาวถ้าเราเด็ดอันตั้งแต่ปลาย หมายถึงว่าถ้าเด็ดออก แบบนี้จ้ะ เด็ดเด็ดถิ่มซ้ำเนี่ย มันก็สิได้ยาวกว่าเก่าจ้ะ ก็สิได้ผักหลายขึ้นเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่า ได้โนนัทเอาแบบ สะดวกจ้ะ เอาแบบง่ายๆนี่เลย ถ้าอากาศร้อนน่ะสองสามมื้อก็โอเคเลยจ้ะพี่น้อง สองสามมื้อก็สิขึ้นมาแบบ คา ของสองข้อมือกว่าๆจังซี้เนาะจ้ะพอดีนะจ้ะ ว่าอยู่นี่มันอากาศเย็นตลอดเนาะจ้ะ ยายเลยเอาไว้สี่มื้อ กระเทิงบ่มีเวลาพร้อมจ้ะก็เลยบ่ได้เอาออกแต่แม่นเอาออกเมื่อวานมันเป็นสามมื้อจ้ะ ส่วนมันก็ถิ่มไปเลยหากมัน บ่ต้องเสียดายจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะยายใส่ถุงดำแบบนี้ ถุงพลาสติกเฮานี่แหละจ้ะ เนี่ยถุงดำนี่มันสิเฮ็ดให้บ่มีแสง เข้าไปได้เนาะจ้ะ ถั่วงอกมันก็สิงามจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ เกือบสองโลได้เนี่ยลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ตัวที่เฮาใส่ปลูกก็คือถั่วเขียวนี่แหละจ้ะ ก่อนเฮาสิปลูกเฮาก็เอาแช่น้ำค้างคืนไว้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ ก่อนสิเข้านอนจั่งซี้ก็แช่น้ำไว้ ตื่นยามมื้อเช้าเฮาก็จั่งเอามาปลูกเนาะจ้ะ ก็รดน้ำเพิ่นทุกมื้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเนี่ยยายโดนัทบ่ได้รดเมื่อวานนะจ๊ะ บ่ได้รดน้ำเมื่อวาน เพราะว่าคิดว่าสิเอาเอาอั่น เอาออกมื้อนี้เมื่อวานนะเออพอดีว่าบ่ได้เอาออก เอาออกมื้อนี้จั่งว่าเพิ่นยาวขึ้นหลาย ถั่วงอกปลอดสารจ้ะพี่น้อง ปลูกเองกินเองจ้ะ แล้วต้มมาม่าหรือเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้เนาะจ้ะขนมจีน ก็เป็นผักได้จ้ะพี่น้อง ตัดขาออกแล้วงามงามพี่น้อง โอ้เกือบสองโลพุ่นแล้วเนี่ย หลายอยู่เลยจ้ะ นี่จ้า ถั่วงอกเขา สดสดจ้ะถั่วงอกปลอดสารจ้ะพี่น้องจ้า ยายก็สิใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะเนาะ ถ้ามันมักคลิปยายโดนัทก็อย่าลืมนะจ๊ะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากยายโดนัทเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะเด้อลำลำรวยๆสุผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
เดี๋ยวพี่น้องอัปเดตผลงานอัปเดตตาเฮาเก็บเอาค่ะ เดี๋ยวแกงใหญ่นะจ๊ะหลายเห็ดเห็ดละโงกเห็ดผึ้งขาวเห็ดผึ้งทามเห็ดผึ้งขานกยูง